สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าเดี๋ยวได้จ้ามื้อนี้จะพารออีกแล้วจ้ากำลังมารอไอ้มัดอยู่ แม่เอ็มม่าบอกกล้าครับ อันรถขึ้นสะพานแอตแลนติกนี่ไหมจ้าอืมบอกกล้าครับก็เลยนั่งไปกับน้องมัด สิไปเล่นอีก อีกเมืองหนึงอีกแล้วจ้ามื้อนี้รออีกแล้วอากาศดี
อันนี้ลงมาจาก กำลังลงจากสะพานแอตแลนติกนะจ้า วันนี้ทั้งหน้าซ้ายมือก็จะเป็น ที่ท่องเที่ยวนะจ้ะ เป็นสะพานอ้อมภูเขาอยู่ซ้ายนะ
เพราะมัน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 ยาวแหม แล้วมันเข่าลงไป อันนี้หูอู้เพราะอันนี้ใต้น้ำบ่ฮือล่ะ
แมนแต่ทะเล
อืม หีอื้อพร้อม
พี่กลืนน้ำลายเด้อพี่อย่าเป่าหูหูเขาจะระเบิด มันเจ็บเด้ คันมันเป็นจังซี่มันมัก
ไแล้วก็ว่าบ่ไก่ได้ล่ะก็เที่ยวไปหากันรู้อยู่
ว่า
เออ เที่ยวไปหากันรู้
หาโลกรู้กันที่ว่าไก่อยู่นี่
แล้วส่วนมากไอ้ก็เป็นซื้อของแถวหมู่บ้านพี่น้อยนี่แหละล่ะขับไปมื้อละสองสามเทื่อก็ขับเนาะไปซื้อกับเขาว มันก็ขับไปนั่นว่าบ่
คลิปนี้กาหลายมื้อหลายเวรแล้วเนอะจ้ะเพิ่งมีเวลาตัดต่อแล้วก็เอาคลิปลงเนาะ อัน วันนี้น้องเย็นจ้ะสาวหนองคาย ชวนมาเที่ยวบ้านเพื่อนชวนคนมากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ทำก๋วยเตี๋ยวกิน
สีไทยซื้อๆเดี๋ยวมันบกแล้วมันสิบ่งาม
กินน้ำกันมันยังแซ่บแหม พี่เพิ่มเพิ่มไฟยังไงเนี่ย
ทำขนมปังมาเหมือนกันจ้ะ เวลาเขาชวนมากินข้าวที่บ้านไม่ว่าจะใครเนาะเราก็มีน้ำใจ หิ้วของมาด้วยจ้ะ แต่ส่วนน้อยที่จะไม่ได้เอาอะไรไปเนาะวันนี้ก็อบขนมปังไม่ทันเนี่ยจะตื่นมาเมื่อเช้าเนี้ย ก็ทำขนมปังอบไม่ทันจ้ะ ก็เลยเอามาอบที่บ้านน้องเย็นเลยนะจ้ะ อันนี้จะเป็นขนมปังเนยน้ำตาลเนาะจ้ะ ใส่เนยน้ำตาลทำเป็นไส้แล้วก็ข้างบนโรยด้วย อัลมอนด์หั่น อืมก๋วยเตี๋ยวเป็นตาแซ่บบอ ชอบเส้นเล็กเส้นใหญ่ จัดไปเลยจ้า นอน แล้วก็จัดเนื้อหมูใส่ไปด้วย หลังจากนั้นก็จะเอา ตับไก่เนาะจ้ะ โอ้ยพูดผิดเนาะจะไม่ใช่ตับไก่ <laughs> ตับหมูจ้ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำตกนะจ้ะผู้ใดอยากใส่น้ำตก อันนี้บ้านหลังนี้ลูกชิ้นเยอะมากจ้ะเจ้าของเขาทำลูกชิ้นเองกินเนาะ ไม่ต้องห่วงจ้ะก๋วยเตี๋ยวนี่ลิ้น ลิ้นว่าลิ้น โอ้ย ลูกชิ้นเยอะสุดๆจ้ะเนี่ย เมื่อกี้ก็น้องเย็นก็ใครมา น้องเย็นบอกว่าจะเอาอะไรไหมเดี๋ยวจะลวกให้เลยมา เพราะเตาเตาบางคน มันไม่เหมือนกันบ้านแต่ละคนมันเหมือนกันเนาะจ้ะ เราใช้ไม่เป็นของบ้านอื่นให้น้องเย็นเจ้าของบ้านทำเองก็เปิดปิดเตาง่ายใช่ไหม แต่แม่มาบอกว่ายังไม่หิว นั่งสักพักก่อนก็ถึงจะทำกินอย่างนี้จ้ะ อันนี้ ลวกเองแล้วจ้ะ ใส่น้ำตกไปสัก สองทัพพีสองกระบวยใหญ่ๆเนาะ
ก็บอกเพิ่นอายเพิ่น อายเพิ่นอายเพิ่น อืมหุ่นหนามีนอร์เวย์พร้อม ยันเขาบ่รู้ยันเขาบ่รู้ว่าไม่ลูกครึ่งเนาะแม่เอ็มม่า
คนมาเยอะมากจ้ะ คนมาประมาณ ยี่สิบกว่าเนาะเลยจ้ะพี่น้อง สาวไทยก็จะยืนกินนั่งกินก็มีนะจ้ะ เจ้าภาพแบบกันเองมากใครกินอิ่มแล้วก็มานั่งเล่นทางนี้เด้อ
มันคือมือเลี้ยวเนี่ยล่ะ
ไผ
โตแล้วแล้ว
กับคนผู้ดีเนาะ
แต่อ่อนแต่ออกคนว่าเต้
อืม
กินข้าวปลาบ้านเฮาเนาะแบบนี้นะ
หอยละหอยคือทอดมดแดงเนาะ
อืมโอ้ยเบามา
สั้นมดแดงใส่
กินข้าวปลาเนาะ เอาโชว์แหน่ แม่เรือลำใหญ่เลยล่ะ <laughs> น้ำอีหยังอันนี้น้ำมักนาววะล่ะ
เขากินน้ำอ้อย
ตี
เป็นเจ้าของช่องเลยทีนี้
อืม บ่เอาลาบหอยป้อนลูกนี่ล่ะว่ามันอยากอยู่ตี โอนเพชรบอกกระดูดให้มันซะก่อนเลยเนาะเพชรบอกผู้เฒ่าบ้านเฮาดูดให้นั่น <laughs> ส่วน อันนี้ก็เป็น ขนมปังที่จะเอามาอบบ้านน้องเย็นเหมือนกันจากขนมปังอืดขึ้นฟูแล้วก็ ทาไข่นะจะจะได้อบ เป็นรอบต่อไป ส่วนรอบนี้ก็จะเป็น ขนมปังจะเอ่อขนมปังใหญ่จ้ะ ไส้อะไรเนาะไส้เนยน้ำตาล ดูซิฉีกดูซิว่า ยายสวยไหม เดี๋ยวจะให้ น้องเย็นคนงามฉีกให้เบิ่งเนาะจ้ะ
อือหือมือสาว อุดรเรียวมากจ้ะ
ยายสวย
มาเย็นขนมปังให้ดู
ว้าวยายสวยมาก
ว้าว
นี่แหละค่ะ คนทำขนมปังเก่ง
ไหนคนนี้เหรอ ทำ คนสวยทำขนมปังก็นุ่มว่ะ
ดูนะดูสิ ยายสวยมากเห็นไหมเป็นชิ้นเลย
อืม เออ เอม่ามากินตรงย้ายนี่แหละล่ะเอม่ามักมัก
ส่วนอันนี้ก็เป็นขนมปังแม่มาเรียกคล้ายๆดอกเห็ดนะจ๊ะ แต่อันนี้คิดว่าใส่ ใส่ไส้อะไรจะมาเรียกไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นหมูหยอง หรือว่าใบเตยเนาะจ้ะเนาะลืมแล้วเด้อนี่ อืมมันใส่นี่เป็นถ้วยซิลิโคนเนาะแล้วก็ดีตรงเราได้เอาไปเก็บ เก็บใช้เหมือนเดิม แต่บาง มาเด้อจ้ามาเด้อ ตำส้มส้มตำหรือตำบังหุง รอบดึกอีกแล้วจ้ะ เห็นเพื่อนกินตอนนี้ก็อยากกินมากเหมือนกัน ขนมปังรอบที่เอามาบ้านน้องเย็นนี่ นุ่มมากๆจ้ะแต่เสียทีเนยกับน้ำตาลมันเยอะเนาะเพราะอย่างที่บอกแม่ค้ายังไม่เก่งจ้ะมันก็เลยเหมือนเราไม่ใส่ไส้แต่ที่จริงใส่จ้ะ แล้วก็ อันนี้ก็หั่นให้เพื่อนคนไทยเพื่อนคนไทยก็เขามีคนอยากกินเขาก็ขอซื้อเนาะจ้ะเขาบอกว่าวันนี้ไม่ได้ทำมาขายทำให้ น้องน้ำสองสามกะละมังแล้วเหลือจากนั้นก็
ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะจ๊ะเป็นเวลาช่วงพักนะจ๊ะพักคุยเบรกกัน คุยเรื่องบุญเรื่องอะไรกัน อันนี้จะเป็นผ้าป่าที่เขาจะไปประเทศสวีเดนนะจ๊ะประเทศสวีเดนเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะจ๊ะเขาทำกันเนี่ย คนละห้าพันคนละพันคนละห้าร้อยโคน ส่วนแม่เอมม่ามีเงินสดที่จริงเขาก็เป็น net bank โอนได้นะจ๊ะพอดีแม่เอมม่ามีแบงค์สองร้อยจ้ะ สองร้อยโคนก็เป็นประมาณ หกร้อยกว่าบาทนะจ๊ะแบบเนี้ยเนี่ยก็จะทำบุญไปประเทศสวีเดนจ้ะ
ทำบุญไปสองร้อยโคน ก็อย่าของพรเยอะหลาย แม่เอ็มม่า <laughs> บอกตัวเองแล้วจ้ะเนาะ เขาจะเอาไปประเทศสมทบประเทศ วัดที่ประเทศนอเออสวีเดนจ้ะ อันนี้หนูชื่อ หนูชื่อธัญญานะคะ หนูน่ารักไหมคะ เวลาอยู่กับยายเข็ม หนูก็จะกลัวมากจ้ะจะสั่นทดทดเท็ดแต่ยายเข็มก็ไม่สนใจอยากอุ้มจ้ะ อันนี้น้องเทียน่าจะได้เวลากลับบ้านแล้ว
ไอ้ลังนี้ไม่มันไม่มันกล่องละเท่าไหร่ร้อยชิ้นบอก โอ้ยร้อยยี่สิบห้า
เอ้ยกินแล้วเนาะ
กดใช่ปะ ขับรถดีๆเด้อพี่เหมียว
บอกเจ้าของ
หนูจะ
ได้เวลา กลับบ้านแล้วนะจ๊ะอันนี้ก็ลอดอุโมงค์ออกมา อุโมงค์ออกมาก็ อุโมงค์นี้ประมาณเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรครึ่งเนาะจ๊ะความยาวของอุโมงค์
ออกจากบ้านไอเย็นมาแล้วสักพักจ้ะ ทีนี้ไอ้มัดไปเอาของอยู่ก็เลยรอไอ้มัดจ้ะ รอน้องมัดสยาในรถ ก็ตอนนี้ก็ประมาณกี่ทุ่มเนี่ยตอนนี้มันจะเข้า ใกล้ๆหน้าร้อนแล้วสองทุ่มครึ่งแล้วจ้ะ ยังไม่มืดด้วยจ้ะแจ้งคนโลเห็นไหมสองทุ่มครึ่งแล้ว ยี่สิบสามก็เท่ากับว่าครึ่งเนาะ ทีนี้ก็จะกลับบ้าน จะให้ไอ้มัดไปส่งแม่ไอ้มาตรงที่จอดรถรอนะจ๊ะเอ่ออยู่ถนนอยู่ใกล้ๆสะพานแอตแลนติกจ้ะเพราะว่าแม่ไอ้มาไม่กล้าขับลอดอุโมงค์เนาะก็เลยไปจอดตรงนั้นแล้วก็นั่งกับไอ้มัดมาจ้ะ
ตอนไปก็ข้ามถนนแอตแลนติกนะจ๊ะตอนมาก็ข้ามถนนแอตแลนติกก็คือสะพานแอตแลนติกตรงนี้นะจ๊ะเนาะวิวยามแลงก็เริ่ม ตะเวนจะตกดินแล้วจ้ะก็ สวยงามท้องฟ้าสีเหลืองทองสีเหลืองอลามจ้ะอันนี้กำลังขับรถลงจากสะพานแล้วจ้ะ สวยงามอีกแบบ ตอนไปก็สวยตอนมาก็สวย นี่รถแม่มาจอดตรงนี้จะคันเดียว
ไปแล้วจ้าไอ้มัดขับรถกลับไปแล้วมาส่งแม่ไอ้มาที่รถนี่ เนี่ย สะพานแอตแลนติกจ้า สะพานแอตแลนติกงามบอก็บอกว่างามไปเลยเนาะจ้ะเพราะมันเริ่มมืดมืดแล้วในรถไอ้มัดไปถึงกลางสะพานแล้ว ก่อนจะกลับถึงบ้านแวะมาซื้อไก่ให้เอ็มม่าก่อนเลยจ้ะ อาหารแลง ไฮ มุนรัน มุนรันกุเรียไม่ได้เอ็มโอ้โหใช้ทั้ง iPad ทั้งโทรศัพท์เลยเหรอ โหทำกันบ้านเหรอ อ้าวได้โหลดมูบุกกับบักกะตูโอ แทงหนิง เหรอเดี๋ยวแม่ทำอาหารให้กินนะซื้อข้าวเหนียวใช่ไหมข้าวเหนียวโอเค ปีกไก่เอ็มม่าชอบกินปีกไก่มาก วันนี้ไม่หมักเองนะจ๊ะ ซื้อที่เขาหมักมาแล้ว หมักไม่สู้ชูรสบ้านเราหรอก แต่ฝรั่งเขาก็อร่อยเนาะ เทบุ๊บเสร็จเลยจ้ะ เอมม่าก็จะกินประมาณเอากี่ชิ้นคะเอมม่า ห้าชิ้นเหรอ
แถมให้ชิ้นหนึ่ง เป็นหก แต่คุณสากินมาแล้วจ้ะเพราะว่าคุณสาไปวันเกิดญาติเพื่อนสี่คนวันเนี้ย
ป้อนข้าวลูกสาวล่าก่อนนะจ๊ะ มักบกไก่นี่มักบ่แซ่บพอของแม่มักนี่ บ่ซ้ำรสดีกับพริกไทย เอกับอันสุรสไทย โอ้ยหอหลานแล้ว
ป้อนข้าวเอ็มม่าแล้วๆค่ะ สิขอตัวไปอาบน้ำก็นะ เด้อกันเด้อมื้อนี้เหนียวตัวมากเลยจ้ะ แค่นั้นนี่แหละนะจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งทั้ง เอฟ ซี เก่าใหม่ด้วยจ้า